สวัสดีตอนเช้านะครับ สวนสมเงินสวัสดีตอนเช้า วันนี้เช้าวันที่ 17 กันยายนนะครับ 2567 ครับ บรรยากาศสวนยางพารานะครับ ตอนเช้าๆแสงแดดกำลังสาดส่องมานะครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นทุ่งนา แต่ไม่ใช่ทุ่งนาของผมนะครับ เป็นทุ่งนาของ พี่สาวครับ วันนี้มาให้ดูมังคุดครับ มังคุดที่ผมปลูกแซมในสวนยางนะครับ เป็นพืชร่วมยาง ที่ถูกเลือกมาปลูกใหม่ ปลูกยาวไปถึงนู้นเลยนะครับ ฝั่งนู้นฝั่งที่เห็นเป็นเขียวๆนั่นก็คือเตย แล้วก็มีมังคุดแซมด้วยนะครับ ผมเห็นมังคุดเจริญเติบโตได้ในสวนยางพารานะครับ ก็เลย ซื้อมาปลูกเพิ่มนะครับ ปลูกได้ประมาณเดือนกว่า ผมปลูกชุดนี้นะครับ ปลูกไปเมื่อประมาณต้นเดือนสิงหานะครับ ก็จะเห็นว่าเจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ รอทุกต้น แต่ไม่รู้ อนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องมาลองติดตามดู อันนี้ ก็มังคุดเหมือนกันนะครับ พอปลูกไปประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ เดือนกว่าๆ ก็จะเริ่มมี บางต้นนะครับ ที่เริ่มแทงยอดใหม่แล้วนะครับ ต้นนี้ยัง นะครับ แต่ต้นนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มเห็นยอดใหม่ ใบใหม่ ก้านใหม่สวยเลยนะครับ ใบสดใสเลยเงาวาว ก้านตรงนี้ก็ยาวนะครับ สมบูรณ์ดี อาจจะเป็นเพราะว่า ตรงนี้นะครับ ต้นเนี้ย ได้รับแสงแดดที่เพียงพอครับ เพราะว่าบริเวณนี้ ต้นยางพารา ใบมันยังไม่ปกคลุมกันนะครับ แสงแดดที่ส่องมา อาจจะมีเพียงพอแล้วก็ส่งผลให้พืชได้รับแสงแดด สังเคราะห์แสงได้ในการปรุงอาหารได้ก็ทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะครับ เนี่ยครับ ก็เริ่มโตแล้ว เริ่มแทงยอดใหม่แล้วนะครับ ต้นที่อยู่ถัดกันมานี้ ยังนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ใบชุดนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ต้องรอให้เขา แก่ก่อนนะครับ อีกต้นนึงครับถัดกันมา <coughs> ขออภัยนะครับ ส่วนต้นนี้ ก็เริ่มแทง ช่อใหม่แล้วนะครับ แสงมีอิทธิพลอย่างสูงเลยนะครับทำให้พืชเจริญเติบโตได้ ครับ ส่วน ถัดกันไปนู่นนะครับ มาถึงจุดนี้เริ่มไม่มีแดดแล้วนะครับ เพราะว่ายางพารามันโต แดดยังส่องไม่ถึง ยังไม่แทงช่อใหม่นะครับ ผมทำเป็นระบบน้ำ หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ เมื่อก่อนใช้เทปน้ำหยดชุดนี้ น้ำไม่เพียงพอ ก็มาใช้ชุดนี้นะครับ อันนี้ก็ยังนะครับ นะครับก็คือกิจกรรมเสริมในสวนยางพาราของเรา เราเน้นในการปลูกพืชนะครับ ยังไม่แทงยอดนะครับ อันนี้รู้สึกแปลกๆ เพราะใบชุดนี้ ไม่เข้ม สีไม่ค่อยเขียวนะครับ สีซีดๆหน่อย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ ส่วนฝั่งด้านนู้นเป็นมังคุด เหมือนกันนะครับ มีเตย มีมังคุด มีพริกปลูกแซมๆปนๆกันไปด้วยนะครับ มังคุดชุดนั้นอายุได้ประมาณ4 ปีแล้วนะครับ ผมเห็นตัวอย่างจากมังคุดชุดนี้นะครับ ที่มันโตดี ผมก็เลยปลูกเพิ่มในฝั่งด้านนี้ ฝั่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น พืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมดูแล้วสามารถเจริญเติบโตได้ในสวนยางพารา ท่านที่มีสวนยางอยู่หรืออยากจะปลูกมังคุดนะครับ ก็ลองหาพันธุ์มาปลูก นะครับ สามารถปลูกให้ผลผลิตได้แน่นอนนะครับ ผมปลูกอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ สวนอยู่ที่ขอนแก่นอำเภอเขาสวนกวาง มังคุดก็ติดลูกนะครับ ลองกองก็ติดลูกได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ ลองหา มาปลูกดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ